กราบนมัสการท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสรินทโรกราบนมัสการประราชปัญญาวชิโรดมเจ้าอาวาสวัดเทพเจติยาจารย์และคณะสมค่ะดิฉันนันพรธรรมะสวยดีรหัสสองหนึ่งกลุ่มที่หนึ่งค่ะของโครงการทำดี101วันบูชา พระคุณแม่พ่อสารต่อปณิธานเจ้าพระคุณสมเด็จพรนะญาณวชิโดดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังศลินทโทรค่ะความรู้สึกและความประทับใจต่อโครงการนี้นะคะสำหรับดิฉันเนี่ยค่ะคิดว่าเป็นโครงการที่สมบูรณ์แบบนะคะก็มีทั้งสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วก็ฟังธรรมบรรยายและธรรมเทศนานะคะ ทำให้ดิฉันเนี่ยปรับเปลี่ยนเวลาการนอนน,นาฬิกาชีวิตเนี่ยเปลี่ยนจากเป็นคนนอนดึกตื่นสายเนี่ยมาเป็นนอนไวตื่นเช้าคือตอนตีสี่ก็จะตื่นแล้วนะคะก็เงียบสงบทําให้การปฏิบัติเนี่ยก้าวหน้าขึ้นสมกับที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านบอกว่าเป็นเวลานาทีทองเลยนะคะนะคะ นอกจากนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพของเราด้วยนะคะสำหรับหนังสือพุทธมนนะคะดิฉันได้รับมอบจากมือจากท่านพระราชปัญญาวชิดโดมดมเมื่อวันที่27ตุลาคม2564ณวัดธรรมมงคลค่ะรู้สึกดีใจแล้วนะคะก็ยัง รู้สึกดีใจมากอีกที่ท่านได้ลงนามให้ในวันที่12พุศจิกายน2564ณวัดเทพเจติยาจารย์ค่ะเพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าเนี่ยคะ่ะท่านเขียนอะไรไว้ให้นะคะดิฉันจะอ่านให้ฟังนะคะแดกคุณนันทพรนะคะหนังสือดีต้องเอาไปอ่านอ่านแล้ว อะไรทำตามได้ก็ให้ทำนะเจ้าจะดีหรือไม่ดีไม่ใช่อยู่ที่หนังสืออยู่ที่ตัวเรานำาปฏิบัตินะเจ้าพระราชปัญญาวชิดโดดม12พฤศจิกายน2564ซึ่งดิฉันจะนำคำของท่านไปปฏิบัติค่ะนะคะและขอให้เพื่อนๆนนำคำที่ท่านเขียนไว้ให้ปฏิบัติตามด้วยนะคะค่ะ ดิฉันชอบหนังสือสวดมนต์ฉบับนี้มากค่ะมีทั้งคําแปลและตํานานทำให้เราเนี่ยได้รับความรู้เพิ่มเติมค่ะดิฉันเนี่ยนอกจากจะเป็นนักศึกษาแล้วเนี่ยของโครงการหนึ่งทำดีหนึ่งรวันนี้นะคะก็ยังโชคดีค่ะอาจารย์วิยดาแย้มสวนและพักโคไบดีกาลังสิมันติสะวะโละให้โอกาสทำหน้าที่ รับผิดชอบด้านทะเบียนนะคะและพี่เลี้ยงค่ะก็ได้มีโอกาสเป็นพี่เลี้ยงของกลุ่ม11ที่ผู้ดูแลก็คือท่านอาจารย์เวียดาแย้มส่วนและกลุ่ม46ก็อาจารย์สมศักดิ์ชื่นชัยธรรมนะคะจากการที่ได้มีโอกาสทำงานกับผู้ดูแลและพี่เลี้ยงของแต่ละกลุ่มเนี่ยค่ะทุกท่านเนี่ยตั้งใจช่วยงาน ดูแลนักศึกษากันอย่างเต็มที่นะคะตื่นมาตีสี่กว่าเนี่ยบางทีก็มีมีไลน์มาตอนดึกๆึกก็ยังมีไลน์มาเรียกว่าทุกท่านเนี่ยเวลาเต็มที่ในการทำงานเพื่อโครงการนี้ในการดูแลนักศึกษาทุกทกท่านค่ะดิฉันต้องขอชื่นชมทุกทกท่านเลยนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณ และอนุโมทนาบุญกับพระราชปัญญาวชิตโตดมและคณะสงฆ์วัดเทพเจติอาจารย์นะคะรวมรวมทั้งทีมงานของโครงการนี้และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือนักศึกษาทุกทกท่านค่ะที่ตั้งใจเรียนมากนะคะในเมื่อโครงการนี้มีประโยชน์มากๆแล้วเนี่ยจบโครงการหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะมีโครงการต่อ คือโครงการที่2เริ่มตั้งแต่วันที่5ธันวาคม2564ถึง7มกราคม6 5 6 5นะคะ